สวัสดีค่ะ Mathineehandmade ค่ะ คลิปนี้นะคะจะเป็นเสื้อรหัส MF107 EP นี้เป็น EP 1 ค่ะ เสื้อตัวนี้เป็นเสื้อโครเชต์แขนกุดลายโปร่งนะคะ เป็นเสื้อใส่ summer หลวมๆ สบายๆ ข้อมูลใน EP 1 นะคะ จะแนะนำอุปกรณ์ แนะนำวิธีถักคร่าวๆ แนะนำผังลายที่ใช้ และเริ่มต้นถักแถวที่ 1 นะคะ โดยการที่ขึ้นโซ่ 52 แนะนำไหมและอุปกรณ์ที่ใช้ถักค่ะ ต้นแบบใช้ตรงนี้จะเป็น cotton นะคะ ไม่ตีเกลียว เส้นไหมขนาดเบอร์ 20 ไหมอะไรก็ใช้ได้นะคะ เป็น summer ก็ได้ เป็น cotton ก็ได้ค่ะ ถ้าไม่มีนะคะ ใช้เป็น summer เบอร์ 16 2 เส้นคู่ก็ถักได้นะ เข็มโครเชต์ถ้าเป็นหัวเข็มสำหรับไหมที่เป็นเส้นขนาดเบอร์ 20 นะคะ จะใช้ 1.6 1.8 และ 2 มิล 1.6 กับ 1.8 สำหรับคนที่ถักแรงมือพอดีพอดีนะคะ ถ้าคุณเป็นคนที่ถักแน่น แนะนำให้ใช้ 1.8 กับ 2 มิลนะคะ ใช้ได้ เข็มปัก cross stitch เราจะเอาไว้เก็บเศษ marker เอาไว้ mark ในจุดที่ต้องการเน้น ถ้าไม่มีจะใช้เป็นเข็มกลัดนะคะ หรือไหมต่างสีก็ได้ ที่ตัดปลอกนิ้ว ตรงนี้ถ้าเราไม่มีแบบเป็นโลหะนะคะ เราสามารถใช้โครเชต์ถักเป็นปลอกเพื่อใส่เข้าไปที่นิ้ว แล้วเวลาเราถักเนี่ยไหมมันจะได้ไม่กัดมือค่ะ ลำดับการถักคร่าวๆของเสื้อตัวนี้นะ เราจะถักเป็นชิ้นงานสามเหลี่ยมออกมา2ชิ้น อันนี้เป็นชิ้นที่อยู่ด้านหน้า ได้ขนาดตามต้องการแล้วเราพักไว้ แล้วมาถักชิ้นที่2ให้ได้หน้าตาเท่ากับชิ้นที่1ขนาดให้เราวัดตัวเส้นทะแยงตรงนี้ นี่นะคะ วัดจากตั้งแต่ตรงคอที่เราเริ่มถักทะแยงลงมา13 เซนพอดีนะคะ15 เซนคือหลวม ตรงนี้เราสามารถปรับได้ หลังจากที่ได้ขนาดตามต้องการเสร็จแล้วตัดเส้นนี้ไว้ แล้วไปถักชิ้นที่2หน้าตาจะเหมือนชิ้นที่1เชื่อมต่อกันมันจะมีพื้นที่ที่เชื่อมต่อตรงใต้รักแร้ทั้งแขนทั้งสองข้าง พอประกบกันเสร็จแล้วนะคะ ชิ้นที่2มันจะไปทับอยู่ เราจะเห็นหน้าตาชิ้นงานออกมาเป็นแบบนี้ หลังจากที่เชื่อมต่อ การถักจะเปลี่ยนจากการถักพลิกกลับไปมาเป็นการถักวนวงกลม ความยาวตามชอบค่ะ หลังจากที่ได้ความยาวตามชอบเสร็จแล้วนะ เราถึงจะมาเชื่อมระหว่างชิ้นหน้ากับชิ้นหลัง โดยการใช้สายโยงแบบนี้ ชิ้นงานต้นแบบและผังลายต้นแบบนะคะ จะอยู่ตรงคำอธิบายใต้คลิปวิดีโอ ถ้าคุณดูที่คำอธิบายใต้คลิปวิดีโอแล้วดูผ่านมือถือเราจะไม่เห็นนะคะ ตรงนี้เป็นคลิปวิดีโอ ตรงนี้เป็นชื่อ เราจะไม่เห็น วิธีที่จะดูคำอธิบายใต้คลิปวิดีโอค่ะ คุณกดตรงนี้ กดตรงชื่อ คำอธิบายใต้คลิปมันจะโชว์ออกมา แล้วตรงใต้คลิปนะคะ ที่เป็นแถบสีน้ำเงินที่เขียนให้คือลิงก์ที่พาไป เว็บไซต์นะคะ Mathineehandmade ค่ะ คุณกดตามลิงก์นี้ไป หรือคุณจะเข้าไปที่ Google แล้วพิมพ์ค้นหาก็ วิธีเข้ามาดูที่เว็บไซต์นะคะ ถ้าเข้ามาแล้วไม่เจอผังลาย ตรงนี้มันจะเป็นข้อมูลล่าสุดที่โพสต์นะคะ ตรงด้านข้าง ตรงเมนูด้านข้างค่ะ เราสามารถไล่หาตามเดือนได้ นี่นะคะ รหัส MF107 คุณกดเข้าไปตรงนี้ คุณจะพบผังลาย หรืออีกหนึ่งวิธี ตรงที่เป็นค้นหาตรงนี้นะคะ ตัวนี้ เราใส่รหัสเข้าไปค่ะ พิมพ์รหัสเดียวกับ YouTube นะคะ MF107 หลังจากนั้นเราก็กดค้นหา ข้อมูลจะขึ้นมาค่ะ ตรงนี้เป็นผังลายต้นแบบ จากผังลายต้นแบบตรงนี้นะคะ ลายที่เขาถัก เราจะต้องวางท่าลายแบบนี้ แล้วก็ดูตั้งแต่ด้านนี้ถักขยายออกมา ลักษณะของงานจะเริ่มจากตรงคอนะคะ เวลาเราถัก เริ่มจากคอถักแล้วขยายออกมาเป็นทรง A เราจะถักออกมาเป็นสามเหลี่ยมที่ปิดอยู่ตรงด้านหน้าตรงนี้ แล้วเชื่อมต่อระหว่างหน้ากับหลัง ถักยาวลงมา แล้วมันก็จะได้ตามลาย จากลายนี้นะคะ ถ้าเราสังเกตดีๆ ลายที่เป็นชิ้นงานเนี่ย กับผังลายที่เขาแนบมาตรงนี้ คนละลายกันนะคะ เดี๋ยวของต้นแบบจะพาถักที่เหมือนกับชิ้นงานสีขาว ถ้าเราเข้าผ่านเว็บไซต์นะคะ เว็บไซต์จะชื่อเดียวกับ YouTube ค่ะ ชื่อ Mathineehandmade เราใส่ W 3 ตัว จุดข้างหน้า แล้วก็ข้างหลังใส่ .com นะคะ ลิงก์จะอยู่ตรงคำอธิบายใต้คลิปวิดีโอค่ะ สำหรับ EP 1เราจะเริ่มต้นถัก แถวที่1ที่เป็นตรงคอตรงนี้นะคะยังไม่มีการขยายยังไม่มีการเพิ่มลาย โซ่ที่เราเริ่มเราจะเริ่มทั้งหมด52โซ่แล้วถักตามผังลายนี้ พอเราได้52โซ่นะคะ นับจาก จุดนี้นะคะไปถึงจุดสุดท้ายได้52เราถักเกิน52ก็ได้นะคะเดี๋ยวถ้ามันเหลือเรารื้อทิ้ง พอเราได้ครบ52เสร็จแล้วขึ้นด้วยโซ่3ลายที่ใช้ถักตรงนี้คือลายพอ1คอ ถักพอ1คอลงไปที่โซ่ตัวที่2ข้างบนขั้นด้วยโซ่2แล้วนับข้ามค่ะ ข้ามตรงนี้2หลัก หลักที่3ถัก ตรงนี้จะเป็นกีบนะคะกีบที่ใช้ถักก็คือลายพันควักดึงขึ้นมา3กีบแล้วรวบ โซ่2ถักกีบเหมือนเดิมค่ะพันควัก3หลักแล้วก็รวบ ขั้นด้วยโซ่2ข้างล่างข้าม2แล้วเป็นพอ1คอนะคะลงไป2โซ่ ตรงนี้ข้าม3หลักที่4เป็นตัว x ตรงนี้เป็นโซ่5เดี๋ยวค่อยๆถักตามนะคะตอนนี้ให้เราขึ้น52โซ่ผังลายลำดับการถักรูปภาพที่เกี่ยวข้องทั้งหมดจะมีลงไว้ที่เว็บไซต์ค่ะ เข็มโครเชต์ที่ใช้นะคะสำหรับเส้นขนาดเบอร์20แรงมือพอดีพอดีใช้ได้2เบอร์ค่ะ 1.6 กับ 1.8 1.8 งานออกมาจะเป็นปานกลางนะคะถ้าเป็น 1.6 เนี่ยงานจะพอดีออกมาค่อนข้างแน่นถ้าคุณเป็นคนถักแน่นใช้2มิลไปเลยก็ได้นะ เริ่มต้นเราจะเริ่มโดยการที่ถักโซ่ออกมาทั้งหมด52โซ่ถักเกินได้นะคะพอเราเกินเดี๋ยวเราลื้อทิ้งได้ คล้องไหมค่ะเป็นเลข6กลับด้าน ดึงห่วงเข้ามาตรงนี้ไม่ต้องแน่น เอาพอดีพอดี เวลาเราถักโซ่ดันหัวเข็มแล้วดึง ไม่ใช้วิธีอย่างนี้นะคะใช้ดัน แล้วดึงเข้ามา แบบนี้ดันยาว วิธีดันยาวจะทำให้ได้โซ่ตรงนี้ที่เท่ากันแล้วงานจะไม่รั้งเพราะว่าชิ้นงานเราเริ่มโดยการที่ถักเป็นโซ่นะคะ ทีนี้เวลาเราจะนับโซ่ อันนี้เป็นจุดแรก2 4 6 8 10 11 12 13 14ถักไปเรื่อยๆค่ะจนได้52หลังจากที่เราถักได้ครบ52โซ่แล้วนะคะ เราจะเริ่มถักแถวที่1ถักโซ่3 พอโซ่สามเสร็จแล้วพันหัวเข็มนะคะแทงลงมาตรง หลักแรก มันจะกลายเป็นพอหนึ่งคอสองหลักแบบนี้ ขั้นข้างบนด้วยโซ่สอง ข้างล่างจะข้ามสองค่ะหนึ่งสอง ลงโซ่ตัวที่สาม ถักพอคอนะคะพันหัวเข็ม แล้วดึงขึ้นมานิดหนึ่งใช้นิ้วกลางกดไว้ สามครั้งค่ะลงไปที่เดียวกันครั้งที่หนึ่ง ครั้งที่สอง ครั้งที่สาม ลายจะเป็นแบบนี้นะ รวบ ผ่านออกมาเลยนะคะ รวบแล้วก็โซ่ มันจะเป็นกลีบดอกไม้ พันหัวเข็ม อันนี้ลงหนึ่งโซ่นะคะเราขยับไป โซ่ตัวต่อไปค่ะ ถักเหมือนเดิม ดึงขึ้นมาสามครั้งหนึ่ง สอง สามลายที่ถักจะเป็นลายพันควักสามครั้ง รวบเข้าด้วยกัน รวบนะคะแล้วก็โซ่ โซ่ข้างบนตรงนี้จะเป็นโซ่สอง พอโซ่สองเสร็จแล้วนะข้างล่าง ข้ามสองค่ะหนึ่งสอง ลงหลักที่สามถัก พอหนึ่งคอ ตัวที่หนึ่ง พอหนึ่งคอหรือ F หรือ double crochet ตัวที่สอง ต่อไป แล้วนะคะ ต่อไปเป็นโซ่ห้า ถักโซ่ห้าถ้าแถวแรกเราไม่ถนัดนะคะเราใช้สองนิ้วนี้ค่ะหนีบงานแบบนี้ พยายามจับให้โซ่ข้างล่างเป็นเส้นตรงเราจะถักได้ง่าย นับค่ะหนึ่งสองสามลงหลักที่สี่ แทงแล้วดึงห่วงขึ้นมาแล้วรวบเป็นการถัก X หรือ Single Crochet ต่อไปโซ่ห้า พันหัวเข็มข้ามสามค่ะหนึ่งสองสามลงตัวที่สี่ ถักพอหนึ่งคอตัวที่หนึ่ง โซ่ถัดไปถักพอหนึ่งคออีกหนึ่งตัว โซ่สอง ข้ามสองนะคะลงตัวที่สาม ดึงพันควักสามหลักค่ะ หนึ่ง สอง และสาม รวบเข้าด้วยกัน ข้างบนเป็น โซ่สอง พอโซ่สองเสร็จแล้วนะคะ หลักถัดไปถักกีบอีกเหมือนเดิมค่ะ1 2 3รวบ โซ่สอง อันนี้เราจะได้ครึ่งหนึ่งแล้วนะคะ มาถึงตรงกลางพอโซ่สองเสร็จแล้วนะคะข้ามสอง ลงตรงที่หลักสาม ถักพอหนึ่งคอค่ะสองตัวลงไปช่องเดียวกันให้ระวังตรงจุดนี้นะ อันนี้อยู่ตรงกลางค่ะ พอหนึ่งคอสองตัว คั่นด้วยโซ่หนึ่ง พันหัวเข็ม แล้วข้ามโซ่ถัดไป ถักพอหนึ่งคอสองตัวนะคะลงไปในช่องเดียวกัน พอเราได้หน้าตาแบบนี้เสร็จแล้วนะ ด้านซ้ายที่เหลือทั้งหมด มันจะถักออกมาเหมือนกับที่เราถักตรงนี้ค่ะ เริ่ม โซ่สอง โซ่สองเสร็จแล้วถักกีบ ข้ามสองลงตรงโซ่ตัวที่สาม ดึงสามครั้งค่ะตัวที่หนึ่ง ดึงตัวที่สอง ดึงตัวที่สาม รวบ โซ่สอง พันหัวเข็ม ข้ามหนึ่ง นี่นะคะข้ามมาโซ่ตัวถัดไป ดึงสามค่ะหนึ่ง สอง และสาม รวบเข้าด้วยกัน โซ่สอง ค่อยๆถักตามนะคะพอโซ่สองเสร็จแล้วข้างล่างข้ามสอง ถักพอหนึ่งคอค่ะ ลักษณะงานมันจะออกมาเหมือนกับตอนที่เราถักตัวนี้ พอหนึ่งคอตัวที่หนึ่งพอหนึ่งคอตัวที่สอง แล้วก็เป็นโซ่ห้า สองสามสี่ ห้า ห้าเสร็จแล้วนะคะข้างบนเรานับค่ะหนึ่งสองสามลงตัวที่สี่ ถัก X โซ่ห้า สองสามสี่แล้วก็ห้า พอได้โซ่ห้าเสร็จแล้วนะคะ พันหัวเข็ม ข้ามสามค่ะหนึ่งสองสาม ถักพอหนึ่งคอตัวที่หนึ่ง ถักพอหนึ่งคอตัวที่สอง โซ่สอง ข้างล่างนับข้ามมาสองค่ะหนึ่งสอง ตรงนี้วิธีเริ่มจะเริ่มไม่เหมือนกับผังลายนะคะตรงผังลายเขาไม่ได้ดึงพอคอค่ะเขาใช้การถักพอหนึ่งคอ เป็นการแปลงลายนะคะให้เหมือนกับตัวอย่างที่ถักออกมา โซ่ตัวถัดไป ดึง3ค่ะตัวที่1ตัวที่2ตัวที่3โซ่2ข้างบนโซ่2ข้างล่างนับ2ค่ะ1 2ลงตัวนี้ พอ1คอ1ตัวพอ1คออีก1ตัว โซ่เหลือไม่เป็นไร นี่นะคะโซ่เหลือตรงนี้เดี๋ยวเราดึงทิ้ง ลักษณะงานที่เราถักออกมาจะได้หน้าตาแบบนี้เดี๋ยวนะขึ้นโซ่3ไว้ก่อน หน้าตาจะเป็นแบบนี้ค่ะตรงนี้ เราจะถักวิธีนี้แบบนี้เลยนะคะ2ชิ้นนะอันนี้เราถักชิ้นแรกก่อน พอเราถักชิ้นงานแผ่ขยายออกไปนะคะลักษณะงานมันจะเป็น ออกไปเป็นตัว V อย่างนี้ ชิ้นงานที่เราถักตรงนี้นะคะถ้าไวไปดูไม่ทัน สามารถกดหยุดกดย้อนได้นะคะผังลายตามไปที่เว็บไซต์ค่ะลิงก์จะอยู่ตรงคำอธิบายใต้คลิปวิดีโอ EP ต่อไปเราจะมาถักต่อให้เป็นชิ้นงานออกมาหน้าตาแบบนี้ เราจะต้องถักแบบนี้นะคะ2ชิ้นหลังจากที่เราถักแบบนี้2ชิ้นเสร็จแล้วเราจะมาประกบกันนะคะชิ้นงานที่เราเริ่มตรงนี้คือส่วนนี้ค่ะ เนี่ยค่ะแถวแรกเลย ตอนนี้มันยังไม่เป็นรอยหยัก ถ้าเราถักแล้วมีการเพิ่มขยายออกไปนะคะมันจะเป็นรอยหยัก หน้าตาชิ้นงานจะเป็นแบบนี้ค่ะตรงนี้คือ ส่วนด้านบน ลายที่คุณเห็นตรงนี้นะคะไม่เหมือนกับผังลายนะแต่จะเหมือนกับชิ้นงาน ดูเทียบกับชิ้นงานแล้วตรงนี้พี่เมย์แกะออกมาค่ะแกะออกมาเป็นผังแบบนี้ EP ต่อไปเราจะมาถักขยายงานกันนะคะ ช่องทางติดต่อติดตามอ่านได้ใต้คลิปวิดีโอค่ะ พบกันคลิปต่อไปที่ YouTube เมธินีแฮนด์เมด ขอบคุณค่ะ